สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับอาจารย์ฝนครูการเงินนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาสอนวิธีการคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะคะที่แบบ เฮ้ย คิดไม่เป็น จ่ายไม่เต็มจ่ายผิดนัด เจ็บนะเจ็บยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะคะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งในการเปลี่ยน host นะคะโอเค reclaim host มาแล้วนะคะโอเค นะคะ ไม่ได้ทำ คลิปมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าด้วยความที่โควิดนะคะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ นะคะวันนี้ก็เลยอยากมาทำคลิปนะคะ ที่สอนวิธีการคิดที่แบบ บางคนก็เอานะ จ่ายขั้นต่ำขั้นต่ำคือเท่าไหร่ของบัตรเครดิตก็คืออย่างน้อย 10% ใช่ไหมคะของที่รูดนะคะก็ อยากมาสอนวิธีคำนวณละกันว่าเฮ้ยเขาคำนวณกันยังไงกรณีที่เราจ่ายไม่เต็มนะคะเราโดนดอกเบี้ย2เด้งเลยนะจริงๆเราโดนคิด2เด้งนะคะสมมุติตัวเลขน้อยๆก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าทุกๆท่านนะคะ มันหลายยอดหลายยอดมันก็หลายเด้งใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันนะคะ โอเค นะคะวิธีคิดนะคะ ดอกเบี้ยนะคะวิธีคิดดอกเบี้ย บัตรเครดิตนะคะ อย่างที่บอก จ่ายไม่ตรงนะคะ โอเค จ่ายไม่ตรงเป็นไงคะ เจ็บนะ จ่ายไม่ตรงเจ็บนะจ่ายไม่ตรงเจ็บนะเจ็บยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกัน นะคะ จ่ายไม่ตรงเจ็บนะโดยปกตินะคะการคำนวณดอกเบี้ยตรงนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ กรณีถ้าจ่ายไม่ตรงดิวนะจ่ายไม่ตรงดิว จ่ายไม่เต็มจำนวนนะคะโดน2เด้งเลยนะคะ คำนวณนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ จะแยกเป็น2ส่วนนะคะจะแยกเป็น2ส่วนมาดูส่วนที่1ก่อนนะคะมาดูส่วนที่1ก่อนส่วนที่1คืออะไรนะคะเราเรียกว่าดอกเบี้ยส่วนแรก นะคะดอกเบี้ยส่วนแรกคิดยังไงนะคะดอกเบี้ยส่วนแรกคิดยังไงนะคะ คิดจากนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ จะคิดจากค่าใช้จ่ายนะคะอาจารย์ขอย่อว่าคชจ.ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดในรอบบัญชีบช.บัญชีนะคะ หรือสมมุตินะคะ สมมุติว่าเรารูด 18,000สมมุติเรารูดซื้อมือถือ 18,000นะคะสมมุตินะ สมมุติยอดนะคะว่า 18,000นะคะ แล้วจะสรุปยอดนะคะ สรุปยอดหรือสรุปรายการเนาะวันที่เท่าไหร่25 ตค 64สรุปยอด64นะคะ จนถึงวันชำระขั้นต่ำวันชำระนะคะ ขั้นต่ำนะคะ ก็คือวันที่8 พย 64นะคะ คือตรงนี้เขาให้โดยปกติแล้วธนาคารให้กี่วัน 15 วันนะคะ 15 วัน นับจากวันที่สรุปยอดนะคะ 15 วันนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งโอเคบางธนาคารอาจจะนับจากวันที่เรารูดยอดก็ได้นะเรารูดยอด 18,000นะคะ เดี๋ยวขอบอกก่อนรูดซื้อนะคะ มือถือนะคะ วันไหน รูดวันที่5 ตคนะคะ รูดวันที่5 ตค 64รูดวันที่5 ตค 64คราวนี้เรามาดูวิธีคำนวณส่วนแรกนะคะ คำนวณส่วนแรกคำนวณยังไงนะคะ ดอกเบี้ยส่วนแรกนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนะคะ ยอดนะคะ คงค้างนะคะ ยอดคงค้างนะคะ ยอดคงค้างบัญชีที่แล้วนะคะ คูณกับอัตราดอกเบี้ยอาจารย์ขอย่อว่าดบนะคะ คูณกับจำนวนวันจำนวนวันนะ หารด้วยจำนวนวันต่อปีก็คือโดยปกติจะเป็น 365 วันดอกเบี้ยส่วนนี้คิดยังไงก็คิดจากยอดที่เรารูดไป 18,000นะคะ ก็คือยอดทั้งหมดในรอบบัญชี คูณกับดอกเบี้ย 20% ต่อปี คูณกับ 15 วันนะคะ ก็คือวันที่สรุปยอดถึงวันที่ชำระขั้นต่ำนะคะ 15 วัน หารด้วย 365 ก็จะเป็นดอกเบี้ย 17.94 บาท โอเคนะ นี่คือดอกเบี้ยส่วนแรก ดูเหมือนก็ง่ายๆไงโอเคนะคะ คราวนี้เฮ้ยตัวเองมันมีดอกเบี้ยส่วนที่2ด้วยแหละนะคะ ส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2คือส่วนอะไร ส่วนที่เราจ่ายไม่เต็มนั่นเอง ส่วนที่เราจ่ายเงินให้เขาไม่เต็มนะคะ คิดยังไง ดอกเบี้ยส่วนนี้นะคะ คิดจาก เงินต้นคงเหลือค่ะ นะคะ เงินต้นคงเหลือก็คือว่าอ่ะนะคะ สมมุติว่าเราจ่ายไปขั้นต่ำ 10% 10% ของ 18,000 ก็คือจ่ายขั้นต่ำไปเท่าไหร่คะ ขั้นต่ำนะคะ 10% ก็คือเราจ่ายไป 1,800 บาท ใช่ไหม ดังนั้นเงินต้นคงเหลือนะคะ เงินต้นคงเหลือก็คือ 16,200 บาทนั่นเองที่ยังไม่จ่ายนะคะ โดยดอกเบี้ยส่วนที่2จะคิดจากตัวนี้เงินต้นคงเหลือนะคะ นับจำนวนวันนะคะ โดยคิดยังไง โดยจำนวนวันนะคะจำนวนวัน จะนับนะคะจาก วันจ่ายขั้นต่ำ นะคะ อ่ะวันจ่ายขั้นต่ำนะคะ วันคือเราจ่ายขั้นต่ำวันที่8พฤศจิกาใช่ไหมก็จะนับวันที่9พย64นะคะ นับวันที่9พย64นะคะ จนถึงอะไร จนถึง วันสรุปยอดนะคะ ถัดไปนะคะ วันสรุปยอดถัดไปก็คือวันที่25พย64นั่นเองนะคะ หรือเท่ากับกี่วัน นับจากวันที่9ถึงวันที่25ก็คือเท่ากับ17วันนะคะ เท่ากับ17วันอ่ะและยังไงต่อนะคะ ดอกเบี้ยส่วนนี้นะคะ ดอกเบี้ยส่วนนี้จะคิดอย่างนี้ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ ส่วน ที่2นะคะ จะคิดจาก ยอดคงเหลือนะคะ ยอดคงเหลือคูณกับ อัตรานะคะ ดอกเบี้ย คูณกับจำนวนวันเหมือนเดิมค่ะ สูตรเดิมเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจาก ตัวยอดที่เอาไปคิดนะคะ ก็คือ 16,200 บาท คูณกับอัตราดอกเบี้ยคือ 20% คูณกับจำนวนวันคือ 17 วันหารด้วย 365 วัน ดังนั้นจะเป็นดอกเบี้ยส่วนที่2ก็คือ 150.90 บาท นี่คือกรณีที่ จ่ายบัตรเครดิตไม่เต็มจำนวนนะคะ เขาจะมีการคิดดอกเบี้ย2ส่วน ซึ่งแน่นอนค่ะ ผู้บริโภคเสียเปรียบมากๆเลย ถ้าเราไม่รู้วิธีแบบนี้นะคะ เขาคิดดอกเบี้ยเรา2เด้ง น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ ใช้จ่ายปลอดภัย ถ้าคุณมีความรู้ทางการเงินค่ะ ครูการเงินฝากไว้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย